ตอนนี้เราก็คงต้องอผ่านไปท่านวิทยากรท่านที่สามนะคะ ท่านดรเทอดศักดิ์ ชมโต๊ะสุวรรณนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ ก็ โดยไม่ได้นัดหมายนะอาจารย์ทั้งสองท่านนี่ก็เน้นไปที่ การพัฒนาการศึกษาเหมือนกันนะฮะ ก็ เมื่อสักครู่นี้เห็นดรอาจารย์ดรณัฐพงศ์นะฮะกับอาจารย์อภิรัตน์นี่ก็ มีปัญหาแนะนำให้ถามอากูนะผมก็สงสารเฮียฮอนะฮะว่าไม่ค่อยมีใครไปถามเขาเลย <laughs> ก็ วันนี้ผมนำเสนอเรื่องยุทธศาสตร์ ข้อเสนอนะฮะ เกี่ยวกับการพัฒนาทุนมนุษย์นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะให้ ทุนมนุษย์ในทัศนะ ของผมนะฮะ ทุนในที่นี้ก็คือมูลค่ามูลค่านะฮะ มูลค่าที่อยู่ในตัวมนุษย์ที่สามารถ ส่งผลออกมาเป็นผลตอบแทน ถ้ามองถ้ามองเราคือเงินลงทุนผลตอบแทนคืออัตราดอกเบี้ย ผลตอบแทนของทุนมนุษย์ก็คือ เมื่อเขาไปกระทำงานหรือทำอะไรแล้วเขาได้ผลตอบแทนมาเป็นค่าจ้างค่าตอบแทนอันนั้นคือผลตอบแทนของทุนในตัวเขานะฮะ ทุนในที่นี้เนี่ยผมจำแนกออกมาเป็นสองลักษณะนะฮะ ก็คือทุนแอบแฝง ทุนที่มองไม่เห็น ซึ่งทุนเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ อ่า เขาเรียกว่าพรสวรรค์ เกิด ตั้งแต่เกิดมาโดยเราไม่จำเป็นต้องไปสะสมไม่ต้องลงทุน มีมาตั้งแต่แรกนะฮะ ทุนที่สองคือทุนแบบ ชัดแจ้ง หรือพรแสวงนะฮะก็คือเราเกิดมาแล้วเราเริ่มสะสมทุนตั้งแต่เกิดตั้งแต่ปฏิสนธิตั้งครรภ์เราก็กินยาบำรุง อ่าไปหาหมอฝากครรภ์จนถึงคลอด แล้วก็เริ่มเรียนเริ่มกินข้าวเริ่ม กินอาหารทุกอย่างเป็นการลงทุนในตัวมนุษย์หมดเลยนะฮะเหมือนกัน ค่าใช้จ่ายจนกระถึงถึงกระทั่งอ่าการลงทุนในด้านการศึกษาที่อาจารย์ทั้งสองท่านได้พูดมาเนี่ย ก็เห็นว่าเป็นการ ลงทุนอีกวิธีการหนึ่งที่เพิ่มมูลค่าในตัวของมนุษย์นะฮะในทุนมนุษย์ ดังนั้นเนี่ยการศึกษาในที่นี้นะครับ การลงทุนในด้านการศึกษาก็คือการเพิ่มมูลค่าทุนมนุษย์ในตัวคน นะครับวันนี้ผมเน้น เน้นมาที่ยุทธศาสตร์การพัฒนาทุนมนุษย์ ภายใต้ AEC เนี่ย ผมตั้งชื่อว่าติดปีกคุณภาพการศึกษาไทยนะฮะ สิบประการที่ผมเสนอมานะครับผม ตอนนี้เนี่ยหนึ่งในส่วนหนึ่งของการวิจัยที่กำลังทำอยู่นะครับก็คือว่า ในอดีตที่ผ่านมาเราเห็นว่าการประมาณการผลตอบแทนในการลงทุนทางด้านการศึกษาเนี่ยส่วนใหญ่เขาทำกันสองอ่าสองแนวทาง แนวทางแรกเขาคำนวณจากข้อมูลสถิติ เช่นข้อมูลสำรวจภาวะการทำงานของสำนักสถิติแห่งชาติ Labor Force Survey นะฮะกำลังแรงงานก็ว่าจบการศึกษาอะไรทำแล้วได้เงินเดือนเท่าไหร่ เขาก็ เอาการศึกษาเนี่ยมาแปลงเป็นปีนะฮะปีจำนวนปีของการศึกษา หก ปี สิบสอง ปี อ่า สิบหก ปีเป็นต้นนะครับ แล้วเขาก็ ทำเป็นสมการ ทางด้านเศรษฐศาสตร์ว่า เรียนเพิ่มหนึ่งปีได้เงินเดือนเพิ่มเท่าไหร่ นะถ้าเรียนเพิ่มอีกหนึ่งปีได้เงินเดือนเพิ่มสูงขึ้นอีกเท่าไหร่นะดังนั้นผลลัพธ์ของการคำนวณวิธีนี้เขาก็จะชี้เขาพยายามจะบอกว่า เราเรียนมากขึ้นเราก็ได้เงินมากขึ้นนะแต่จุดอ่อนของวิธีการนี้ก็คือว่า มันไม่ได้สะท้อนการลงทุนทางด้านการศึกษา ไม่ได้เอาต้นทุนมาคิดว่าเออเราลงหลักสูตรแพทย์หรือว่าหลักสูตรเศรษฐศาสตร์หลักสูตรชีวะ ทุกอันมีผลอ่ามีมีทุนที่ต่างกันใช่ไหม อ่าไม่ได้สะท้อนนัยยะตรงนี้อย่างชัดเจนนะครับอีกวิธีแนวทางหนึ่งในการคำนวณที่เขานิยมใช้กันก็คือว่า เขาเอารายได้ที่เพิ่มขึ้น เปรียบเทียบระหว่างว่าก่อนเรียน กับหลังเรียนมีรายได้ต่างกันเท่าไหร่ และ ช่วงเรียนเอาเงินลงทุนเนี่ย กี่บาทค่าเทอมค่าเสียโอกาส ก็เอารายได้ส่วนเพิ่มหารด้วยต้นทุนส่วนเพิ่ม นะฮะก็จะได้เป็นสัดส่วนร้อยละของ ต้นทุนที่ลงไปนะฮะก็เขาก็คิดเป็นอัตราผลตอบแทน ก็จะเห็นว่าผลการศึกษาในอดีตที่ผ่านมาปรากฏว่าผลตอบแทนทางการศึกษานะที่อาจารย์เทียนฉายก็ได้กล่าวเมื่อเมื่อเช้านี้ก็คือประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะฮะก็ของประเทศไทยก็ศึกษามาอยู่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้จนถึงจบปริญญาตรี
ประมาณปริญญาตรีโดยเฉลี่ยครับผม ก็ ซึ่งแต่จุดอ่อนของการศึกษาวิทยาการนี้ก็คือว่าเขามองการลงทุนทางการศึกษาเนี่ย แยกส่วนกับทุนมนุษย์เพราะว่า จริงๆแล้ว ยกตัวอย่างว่าเขามองว่า ถ้าศึกษาเพิ่มปริญญาตรีเป็นปริญญาโท ก็เป็นต้นทุนส่วนเพิ่มขึ้นมาแล้วก็มาหารกันแค่รายได้ส่วนเพิ่มแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่าการที่เราจะได้รายได้เพิ่มขึ้นเนี่ย มันเกิดจากการสะสมทุนมนุษย์ตั้งแต่เกิด เราไม่สามารถเรียนปริญญาโทได้ถ้าเราไม่จบปริญญาตรี ใช่ไหมฮะดังนั้นเราจะ ผลได้ที่เกิดจากผลตอบแทนที่เกิดจากส่วนเพิ่มเนี่ย มันมีความ เกี่ยวพันกันมีนัยยะที่ สอดคล้องและส่งเสริมกันได้อยู่นะดังนั้นการคิดผลตอบแทนที่ถูกต้องเนี่ย ควรจะต้องคิดทั้งชีวิตตั้งแต่เกิดจนถึงสิ้นสุดตรงนั้นนะเป็นผลตอบแทน ดังนั้นเนี่ยการศึกษาของผมก็เลยศึกษา การลงทุนมนุษย์ตั้งแต่เกิดจนถึงจบม หก จบปริญญาตรีจบปริญญาโทนะครับ ก็ปรากฏว่า ผลที่ได้ออกมานะขั้นต้นนะครับ จบม หก เนี่ยผลตอบแทนของการลงทุนก็แค่ประมาณ สี่จุดห้าห้าหกเปอร์เซ็นต์ นะ จบปริญญาตรี ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสาม จบปริญญาโทประมาณ หกจุดศูนย์หนึ่ง แล้วปริญญาเอกก็ หกจุดเจ็ดแปด นึกถึงดอกเบี้ย อ่า เอ็ม แอล อาร์ เอ่อ เงินกู้สินเชื่อบ้านนะฮะ ก็ประมาณนั้น ก็เป็นการตอบแทนในการลงทุนที่ไม่สูงนัก แต่แน่นอนว่า อ่า ก็ ผลตอบแทนนี้คือทางตรงที่เป็นรูปตัวเงิน นึกออกไหมครับอาจารย์ แต่ในความเป็นจริงเราอาจจะมีผลตอบแทนทางอ้อม เช่นเกียรติยศชื่อเสียงความภาคภูมิใจของพ่อแม่ครอบครัว นะ การได้รับการยกย่องในสังคม ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราเราไม่สามารถวัดมาเป็นตัวเงินได้ แต่ถ้าเรามองว่าทุนตรงนี้คือการลงทุนที่เป็นตัวเงินเนี่ย ผลตอบแทนก็อยู่ที่ประมาณนี้ ก็ เป็นที่น่าขบคิดต่อไปว่า อ่า คุ้มค่าไหม หรือเราควรพัฒนาเพิ่มผลิตภาพการผลิต ผลิตภาพของการศึกษาไทยให้ ให้สามารถให้ผลตอบแทน ในการศึกษาเนี่ย การลงทุนในการศึกษาทุนมนุษย์เนี่ย มากกว่านี้ได้อย่างไรนะครับ ดังนั้นถ้าเราเพิ่มคุณภาพงานศึกษา ก็เท่ากับเราเพิ่มผลิตภาพแรงงาน ผลตอบแทนของผลิตภาพแรงงานก็คือค่าจ้างนะฮะ ก็จะเพิ่มขึ้น ก็จะทำให้ผลตอบแทนทุนมนุษย์เพิ่มขึ้น อันนี้คือแนวทางที่หนึ่ง แนวทางที่สองก็คือลดต้นทุน ถ้าเราลดต้นทุนการผลิต ก็คือลดต้นทุนทางการศึกษาได้ ผลิตภาพผลตอบแทนมันก็อัตราก็จะสูงขึ้น ไปในตัวนะหนึ่งเพิ่มคุณภาพหรือสองลดต้นทุน ทางเลือกของเรานะครับ ทีนี้ก็มาถึงว่า ผมจะพัฒนายังไงนะ อันนี้ก็คือสิบประการ นะครับ อันนี้ขอคิดแบบ นอกกรอบนะ ก็คือว่า หนึ่งก็คือต้องสังคายนาหลักสูตรการศึกษาไทย ทั้งระบบนะ ตั้งแต่เกิดเลย ตั้งแต่อนุบาลประถมมัธยม จนถึงปริญญาตรี ให้ทันสมัยให้มีประสิทธิภาพ บางอย่างเนี่ยเก่าแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเรียนนะ เน้นที่เป้าประสงค์ นะอ่าผมตอนเช้าเนี่ยเวลาขับรถมาทำงาน จะเปิดฟังเพลงช่อง เก้าสิบสาม เก้าสิบสาม รู้สึกว่าเป็นวิทยุของทหารเรือ เขาก็จะมีสโลแกนหนึ่งเขาบอกว่า ทหารเรือเนี่ย เขาจะฝึกซ้อมเขาบอกรบจริงยังไงก็ฝึกซ้อมอย่างนั้น ฝึกซ้อมเหมือนรบจริง การศึกษาไทยก็เหมือนกัน ทำงานจริงยังไง คนจบออกไปทำงานยังไง ก็ควรเรียนแบบนั้น บางอย่างที่มันไม่จำเป็น เรียนไปแล้วไม่ได้ใช้ ก็ต้องให้น้ำหนักที่มันน้อยกว่านั้น อ่าบางทีเราเรียนแคลคูลัสไปเนี่ย diff integrate บางคนตั้งแต่เรียนจบมาจนตายไม่เคยได้ใช้ประโยชน์ในการทำงาน ก็ต้องถามว่ามันมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนนะ อันนี้คือต้องมานั่งคิด มันอาจจะดีเหมาะในอดีต แต่ยุคสมัยการเวลาเปลี่ยนไป วิธีการทำงานเปลี่ยนไปเนี่ย เราคงต้องมาคิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะว่า re-engineering ระบบการศึกษาว่าประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยอยู่ตรงไหนนะ อันนี้อันที่สองนี่เหมือนกับอาจารย์อภิรัตน์ก็คือว่า ปรับปรุงเรื่องการเรียนภาษานะฮะผมเรียนภาษาเนี่ยตั้งแต่ประถมหกปีอ่ามัธยมหกปีสิบสองปี จบปริญญาตรีมาก็ยังพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ไม่กล้าพูด ได้แต่ grammar past tense simple tense future นะทำข้อสอบได้แต่พูดไม่ได้นะ อ่านออกเสียงไม่ถูก เพราะว่าอย่างที่หลายคนหลายท่านทำวิจัยแล้วก็ได้กล่าวมาแล้วคือว่าการเรียนภาษาที่ถูกต้องก็คือฟังพูดอ่านเขียนนะแต่คนไทยย้อนกลับนะฝึกฝึกวิทยายุทธย้อนกลับคือ เขียนอ่าน ฟังพูด พูดอยู่หลังสุดแล้วพูดไม่ได้สักทีนะ ได้แต่เขียนก็อ่านทำข้อสอบนะครับ เหมือนอ่าปู่ผมเนี่ยมาจากเมืองจีน เขียนภาษาไทยไม่ได้แต่พูดภาษาไทยได้ คุยรู้เรื่อง คนจีนมาถึงมาแบกข้าวสาร เขาฟังก่อน เอ๊ะคนไทยพูดว่ายังไง จะพูดยังไงสวัสดี จะพูดยังไงซื้อข้าวกิน ฟังก่อน ฟังแล้วก็พูดตาม แล้วเขาไม่จำเป็นต้องมาเรียนกอไก่ขอไข่เขาก็ดำเนินชีวิตหาเงินอ่าร่ำรวยได้นะ การศึกษาภาษาก็เหมือนกัน เราควรจะต้องถึงเวลาที่เราต้องมาทบทวนปฏิรูปนะว่าให้มีประสิทธิภาพ ยกตัวอย่างว่าทีวีดิจิตอลเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีนะฮะของเรามีถึง ยี่สิบสี่ ช่อง ซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นว่าเยอะไปไหมนะ แต่ในความเยอะนั้นเนี่ยถามว่าเราให้คุณค่าของการเรียนภาษาไหม มีหนึ่งช่องที่ว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงภาษาอังกฤษมีไหมนะ ถ้าเราบอกว่าเราอยากจะไป เอ อี ซี เราอยากจะให้ประชาชนพูดภาษาอังกฤษได้หนึ่งช่องนะที่เป็นภาษาอังกฤษ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีซับไตเติลมีซับไตเติลมีคำอธิบายเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาของไทยนะ ทางเลือกที่สามนะฮะต่อไปก็คือว่าเราต้องคิดกล้าคิดนอกกรอบนะคิดอาอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยใช้คำว่าแหกคอกเฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์นะที่สร้างวัดร่องขุ่นเนี่ยศิลปะของท่านเนี่ยเป็นศิลปะที่ไทยแบบประยุกต์แบบพัฒนาขึ้นมาเป็นสไตล์ของท่านเองเพราะว่าต้องคิดคนเราเนี่ยต้องกล้าคิดกล้าทำนะยึดมั่นในอุดมการณ์ขึ้นมา คนไทยในอดีตนะฮะการศึกษาของเราเนี่ยครูนะครับเล่นบทบาทเป็นกรรมกรนะคือทำซ้ำๆทำอะไรที่ อ่า ซ้ำ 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 ทุก ทุกปีสอนเรื่องเดิม ซ้ำๆ โดยเฉพาะมหาลัยเนี่ย ทุกสัปดาห์ ถ้าใครสอนสอง sec จะสอนซ้ำ นะฮะ สอนวิชาเดียวแต่สอนสองครั้ง ในหนึ่งสัปดาห์พูดสองครั้ง เนี่ยทำเหมือนกรรมกร แต่ และทุกปีก็พูดซ้ำๆ เราต้องเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนใหม่ คิดนอกกรอบคือครูควรจะเป็น โค้ช โค้ชฝึกสอนเนี่ยนะ ช่างปั้นคือโค้ชนักกีฬา หรือว่า ประติมากรช่างปั้นที่ว่าเออจะปั้นนักเรียนคนนี้ให้ยังไงให้มีศิลปให้สวยงาม ให้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะ ไอ้ส่วนที่มันซ้ำๆเนี่ย มันคือเรื่องของอดีตที่เขายังไม่มีวิดีโอ ไม่มีเครื่องถ่ายเอกสาร ไม่มีวิทยุ ไม่มีเครื่องอัดเทป ครูเลยจำเป็นต้องพูดซ้ำๆ แต่ในยุคสมัย ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย เรามีเทคโนโลยีคือวิดีโอเครื่องอัดเสียง สมัยนี้เรียนเนี่ยไม่ได้จดกันแล้ว ถ่ายเอกสารจากเพื่อน ใช่ไหม ดังนั้นเราต้องกล้าคิดนอกกรอบว่า เราจำเป็นไหมต้องมาพูดซ้ำๆกันทุกครั้งทุกเวลา และอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ว่าครูแต่ละท่านเนี่ยก็มี มาตรฐานไม่เท่ากัน ดังนั้นก็เลยเกิดความเหลื่อมล้ำทางด้านการศึกษา เหมือนที่เมื่อเช้าอาจารย์เทียนฉายพูดว่าเราจะแก้ปัญหาประเทศชาติเนี่ยความเหลื่อมล้ำคุณภาพของแต่ละโรงเรียนไม่เท่ากัน ครูแต่ละคนมีคุณภาพไม่เท่ากัน ทำไมเราไม่ทำให้ คุณภาพเท่ากันง่ายๆก็คือว่าให้ครูที่ดีที่สุด ครูที่เก่งที่สุดที่สอนรู้เรื่องสอนเข้าใจเนี่ย อัดวิดีโอไว้ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสได้ดูครูคนนี้สอน ในวิชานี้ สมัยก่อนต้นทุนอาจจะแพงแต่สมัยนี้แค่ลง YouTube นะก็เข้าดูได้ ดังนั้นวิชาที่เป็นวิชาหลักทั้งตั้งแต่ประถมมัธยม สามารถให้คนที่เก่งที่สุดเป็นครูแห่งชาติ ครูประจำวิชาแห่งชาติเลยที่มีเทคนิคการสอนดี
สอนสอนได้ทั่วทั่วประเทศ
ใช่ ต้องยกย่องให้เป็นครูแห่งชาติเลยก็ได้เพราะว่า อาจารย์อุ๊อาจารย์แอ๊ะเคมีอะไรเนี่ยนะก็สอนเก่งสอนแล้วเด็กเข้าใจสอนแล้วฟังสนุกเนี่ย หรืออาจารย์ท่านไหนที่ผมเชื่อว่าอาจารย์เก่งๆมีเยอะนะแต่เพียงแต่ว่าโอกาสในการเข้าถึงความรู้เนี่ยมันไม่เท่าเทียมกัน เพราะว่าอาจารย์เก่งๆก็จะอยู่ในมหาลัยดีๆหรือโรงเรียนดีๆนะฮะแล้วเด็กไม่มีโอกาสได้ไปฟังท่านนั้น เด็กไทยหลายคนเนี่ยเก่ง แต่ไม่มีโอกาสที่จะได้ฟังคนเก่งสอน ดังนั้นเราต้องกล้าที่จะทำลายกำแพงตรงนี้ก็คือว่า กล้าที่ยอมขาดทุน ยอมขาดทุนก็คือว่า เพราะว่ามันก็คือทรัพย์สินทางปัญญาของอาจารย์คนนั้นใช่ไหมฮะถ้าอาจารย์ยอมขาดทุนก็คือ อัดวิดีโอแล้วก็ ให้เด็กทั้งประเทศฟัง นะก็ จะมีโอกาสลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา เด็กที่อยู่ห่างไกลที่สุดสมัครอินเทอร์เน็ตเนี่ยเดือนละห้าร้อย สามร้อย ก็สามารถเข้าถึงการศึกษาที่ดีที่สุดของประเทศชาตินะเหมือน นายกรัฐมนตรีภูฏานนะที่ มหาลัยรังสิตเชิญมาแล้วก็ ประโยคหนึ่งที่อาจารย์นายกรัฐมนตรีกล่าวเขาบอกว่า เขามีวิสัยทัศน์ว่าจะให้ประชาชนของเขาเนี่ยได้การศึกษาที่ดีที่สุด ทุกคนได้รับการศึกษาที่ดีที่สุด ถ้าไม่ดีที่สุดเขาเขา ไม่พอใจนะ นี่นี่คือวิสัยทัศน์ของเขาคือทุกคนนะครับ อันนี้เราทำได้แล้วประเทศไทย ทุกคนสามารถให้การศึกษาที่ดีที่สุดก็คือเอาครูที่ดีที่สุด มาสอนเขานะครับ เอาแล้วครูอาจารย์ที่มีอยู่ที่เหลือทำอะไร ก็คือเป็นช่างปั้นเป็นโค้ช เขาไปฟังมาพอเขามาเข้าห้องเรียนเราก็ทบทวนแก้ข้อสงสัยแล้วก็ ฝึกชี้นำ และประยุกต์ จบไปทำงานได้เลยนะก็คือเน้นเป้าหมายเน้นเป้าประสงค์ ก็จบไปทำงานถ้าไม่เข้าใจกลับไปฟังทบทวนที่บ้าน นะครับอันนี้เชื่อมโยงไปถึงข้อสี่คือลดต้นทุนนะลดต้นทุนก็คือว่าอย่างที่บอกว่าเราต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามา เทคโนโลยีมันทำให้ต้นทุนมันลดลงนะครับ เสรีภาพทางความรู้ เสรีภาพ เอ อี ซี เรามีเสรีภาพทางแรงงานเสรีภาพทางการลงทุนการเคลื่อนย้ายทุนเสรีการเคลื่อนย้ายแรงงานเสรี เรามีการเคลื่อนย้ายความรู้เสรีในประเทศเราไหม ความรู้ที่ดีที่สุดต้องไปทั่วทั้งประเทศได้อย่างเสรีนะ ในทีนี้เนี่ย ที่เราอาจจะเคยได้ยินเทคโนโลยีใหม่ตอนนี้คือ มูค เอ็ม โอ โอ ซี เนี่ยก็คือมหาลัย ดังๆของระดับโลกนะฮะ Harvard Cambridge อะไรเงี้ยเขาจะมีอาจารย์ professor ที่ดีๆก็คือทำเป็นหลักสูตรออนไลน์อัดลงโซเชียลเน็ตเวิร์ก อ่า YouTube วิดีโออย่างเงี้ยแล้วก็ให้คนมานั่งฟังได้ ประเทศไทยเราต้องกล้าทำแบบนั้นนะครับ เราบอกว่าเราลองมองไปในอากาศตอนนี้ เราเห็นอะไร เราอาจจะเห็นว่าไม่มีอะไรแต่ต่างประเทศก็เห็นว่าความรู้อยู่ในอากาศเขาใช้คำว่า cloud cloud คือเมฆ ก็คือทุกอย่างองค์ความรู้ของทั้งโลกตอนนี้ มันลอยอยู่ในอากาศ สามารถค้นหาได้ทาง Wi-Fi สามารถเข้า Google อ่าสามารถใช้วิกิพีเดีย เด็กนักเรียนตอนนี้ไม่จำเป็นต้องมามหาลัยเมื่อก่อนมหาลัยเขาบอกว่าเป็นแหล่งของนักปราชญ์ อยากมีความรู้ต้องเดินมหาลัยเพราะว่า คนที่จะอธิบายได้มันอยู่ที่นี่ แต่ทุกวันนี้เราไม่ต้องมามหาลัยก็ได้เราอยู่ที่บ้านเราเข้า Google เข้าวิกิพีเดียเราก็ มีความรู้ได้นะยุคสมัยเปลี่ยนไปก็มาถึงข้อห้า เราจึงต้องปกล้าที่ปฏิรูปธุรกิจการศึกษา นะการศึกษาเราจะบอกว่าเราจะเราจะคิดว่าเราเป็นแหล่งความรู้ใครอยากมีความรู้ต้องเดินมามหาลัยยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วนะ ดังนั้น ธุรกิจการศึกษาในสมัยใหม่ที่เขากำลังจะทำเนี่ยก็คือว่า มหาลัยเป็นแค่เหมือนเป็นคนให้ certificate นะคุณค่าของมหาลัยตอนนี้ก็คือว่าสิ่งที่เด็กนักเรียนยังต้องง้อมหาลัยทุกวันนี้คือ ให้ใบปริญญาได้ นะเขาไปเรียน Google ไปเรียนในวิกิพีเดียเขาไม่ได้ปริญญา ถ้าเขาจะเอาใบปริญญาเขาต้องมามหาลัยนะครับ เงื่อนไขอัดความอะไรนะอำนาจต่อรองเดียวของมหาลัยตอนนี้คือให้ปริญญาได้ ถ้ามหาลัยไม่มีตรงนี้นะเด็กไม่มาเรียนก็ได้ นะเพราะว่าเขาหาหาอ่านหนังสือเองได้ดูทางอ่าโซเชียลเน็ตเวิร์ก ก็ได้นะครับ ดังนั้นมหาลัยเนี่ยต้องกล้าที่จะ ใช้โอกาสเนี้ย ไปในไปในทิศทางในข้อ ข้อสามนะก็คือว่า ใช้ใช้เปลี่ยนจากวิกฤตเป็นโอกาสก็คือใช้เทคโนโลยีนี่แหละ แล้วก็เด็กที่มาเรียนเนี่ยเราต้องให้เขาได้มากกว่าที่เขาเรียนเองได้ก็คือการ training การแก้ไขจุดอ่อนโค้ชที่ดีต้องมองเห็นว่า คนเนี้ย มีจุดอ่อนตรงนี้ ถ้าแก้ไขตรงนี้นิดนึงนะเจริญรุ่งเรือง ซึ่งตรงเนี้ยเขาไปอ่านเองที่บ้านเขาไม่เขาไม่สามารถทำได้ ไม่บุคคลที่สามจึงจะมองเห็น หรือบุคคลที่สองเนี่ยถึงจะมองเห็นจุดอ่อนของตัวเขาตัวเขามองจุดอ่อนตัวเขาเองไม่เองไม่เห็นนะครับ ดังนั้นเนี่ยมหาลัยจึงควรเล่นบทบาท ธุรกิจการศึกษาเป็นของการที่มุมของสนับสนุน แล้วก็เป็นผู้ประเมินผลแล้วก็แจกนะ เราก็จะลดต้นทุนตรงนี้ไปนะครับ ประการที่หก ให้ทุนการศึกษา ทำไมเราต้องให้ทุนการศึกษาเพราะว่า วัฏจักรของความยากจนเนี่ย คนจนส่วนใหญ่ไม่สามารถหลุดพ้นจากกับดักความยากจนหรือวัฏจักรความยากจนก็เพราะว่าขาดเงินทุน นะ มันจะวัฏจักรความยากจนมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างก็คือจนพอจนก็ไม่ไม่มีเงินไม่มีเงินก็ไม่เก่ง ไม่เก่งก็ได้เงินเดือนน้อยได้เงินเดือนน้อยก็จน จนก็ไม่ ก็ ไม่มีเงินไปเรียนหนังสือไม่มีโอกาสพัฒนาก็ได้เงินเดือนน้อยก็วนอยู่อย่างนี้นะแต่ถ้าเรามีการศึกษาเป็นช่องทางที่เขาจะหลุดพ้นจากความยากจนเพราะว่าการศึกษาประเทศไทยนี่ดีมากอย่างหนึ่งคือว่า มีกยศ กยศนี่เป็นโอกาสที่ เงินทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาเนี่ยดอกเบี้ยต่ำ เป็นโอกาสที่คนจนจะดึงทุนตรงนี้มาแล้วก็ถีบตัวเองให้พ้นจาก วัฏจักรของความยากจนได้แต่ประเด็น กับประเด็นจุดอ่อนของเราตอนนี้คือว่าการศึกษาที่เด็กอุตส่าห์กู้ยืมเงินมาเรียนแล้วเนี่ย เราต้องให้มันคุ้มทุน มันต้องให้เขาได้ประสิทธิภาพสูงที่สุด เพื่อเขาจะได้พัฒนาตัวเขา แต่แน่นอนว่าถ้าตัวเขาพัฒนาประเทศเราก็พัฒนาไปด้วย นะถ้าคนมีคุณภาพคนรอบข้างในสังคมก็มีคุณภาพไปด้วย มันเป็นมันเป็นประโยชน์ของทุกคนนะ ไม่ไม่ไม่ต้องอ่ากลัวว่าคนอื่นดีแล้วเราจะแย่ลงนะครับ เราก็จะดีไปทุกทุกคนดีไปด้วยกัน การให้ทุนการศึกษาเนี่ยไม่เพียงแต่ให้ทุนการศึกษาของเด็กไทยนะเราให้ทุนการศึกษาของนักเรียนต่างชาติด้วย เพราะเพราะอะไร เพราะว่าเรากำลังก้าวเข้าสู่ AEC การที่เราให้เด็กต่างชาติมาเรียนเราเหมือนอเมริกาสมัยก่อนเนี่ย เอาคนเก่งๆ ให้ทุนคนเก่งๆ ไปเรียน คนเก่งๆ กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นเป็นผู้นำประเทศ ก็กลับไปสนับสนุนอเมริกา นะพอเขาเรียนจบคนเก่งๆเหล่านี้กลับไปก็ต้องเป็นผู้นำประเทศอยู่แล้ว เขาก็จะย้อนกลับมาเป็น benefit ทางอ้อมให้กับประเทศอเมริกานะประเทศไทยก็กล้าให้ทุนการศึกษาเพราะว่าจำนวนประชากรเราน้อยใช่ไหม มหาลัยเราในอนาคตเนี่ยจะล้นตลาด ที่นั่งเรียนมีเหลือเฟือ นะเราเสียต้นทุนแล้วจ้างครูเงินเดือนเท่าเดิม นักเรียนห้าสิบคนหรือนักเรียนหกสิบคน ก็จ่ายเงินเดือนครูเท่าเดิมทำไมไม่เอาเด็กนักเรียนเพิ่มอีกสักสิบคนมานั่งเรียน แล้วให้เขา กลับมาเป็น return ย้อนกลับมาให้ประโยชน์กับประเทศชาติ ก็ให้ทุนคนต่างชาติมานั่งเรียนฟรี โดยเฉพาะใน AEC พอเขากลับไปสี่ปีกลับไป เขาไปพัฒนาประเทศนะพัฒนาประเทศ เขาก็รู้สึกเป็นหนี้บุญคุณประเทศไทย มีอะไรเขาก็อยากช่วยเหลือประเทศไทยนะ ในมุมของเด็กไทยก็จะมีเพื่อน เพื่อนต่างชาติใน AEC เขาก็จะต่อเป็น connection ทางธุรกิจนะ หรือการลงทุนได้เป็นเพื่อนนะ ดังนั้นก็คืออันที่หกคือให้ให้ทุน AEC นะ ก็ขอไปเร็วๆนะ อันที่เจ็ดก็คือ ดอกเบี้ยต่ำเงินทุนดอกเบี้ยต่ำ อันที่แปดศูนย์กลางการศึกษาก็คือยุทธศาสตร์ อย่างที่บอกว่าต่อไปมหาลัยเราเนี่ยมันมีล้นตลาด แต่เด็กเรียนนักเรียนมันน้อย ดังนั้นเราจะสร้างลูกค้าเพิ่มเราก็คือต้องมาจากต่างชาติ เด็กไทยมันเกิดน้อยใช่ไหมยกเว้นว่าเก็บภาษีคนโสดแล้วเด็ก มีลูกมากขึ้นอันนี้ก็จะแก้ได้นะอีกยี่สิบปี แต่ถ้าตอนนี้แก้เฉพาะหน้าคือว่า ต้องเอาลูกค้าต่างชาติมาเรียน นะก็ต้องให้ไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางการศึกษา ถ้าไทยสามารถพัฒนาคุณภาพการศึกษาก็มีโอกาสเป็นไปได้หนึ่ง สอง ถ้าเราให้ทุนการศึกษา ก็เป็นไปได้ที่เขาจะมาเรียนนะอันนี้ก็ต้อง ขบคิดกันต่อไป อันที่เก้านะฮะ เทคโนโลยีเราต้องเป็นเด็กเราที่เรียนอยู่ทุกวันนี้ นอกจากเรียนในตำราแล้วก็คือต้อง ใช้เทคโนโลยีเป็น เพราะเทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ย มีประโยชน์ เราต้องเข้าใจแต่เราต้องรู้จักเลือกรับ เราไม่ต้องรับทุกเทคโนโลยีที่เข้ามานะเราต้องรู้จักเลือกใช้เทคโนโลยี แล้วก็ใช้ ใช้แล้วก็เอามา ประยุกต์พัฒนาสุดท้ายคือเราต้องผลิตเองได้นะฮะในข้อที่สิบก็คือสุดท้ายก็คือว่านำไปสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ คือเราเรียนไปสุดท้ายเนี่ยจุดมุ่งหมายในชีวิตเราคือว่า ทำงานให้ได้ เรียนให้รู้แล้วก็ทำงานให้ได้ และเราจะชนะประเทศอื่น เราต้องมีนวัตกรรมของตัวเอง นะ ถ้าเราเป็นผู้ใช้เทคโนโลยีมาตลอด เราจะไม่มีวันชนะประเทศอื่น ถ้าเราจะชนะประเทศอื่น หรือเป็นผู้นำประเทศอื่น เราต้องเป็นผู้สร้างเทคโนโลยี เพราะว่าเทคโนโลยีมันมีมูลค่า ผลตอบแทนที่สูงกว่า ที่สูงนะอัตราผลตอบแทนของ อ่าทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยมันสูงก็จะทำให้ประเทศเราพัฒนาได้นะ ก็จึงต้องเน้นไปที่ เป้าประสงค์ของการเรียนจบปริญญาตรีเนี่ยควรจะมีดัชนีหนึ่งที่ชี้วัดว่า เด็กสามารถสร้างสรรค์ ได้ไหม มีความคิดเชิงที่อาจารย์ อภิรัตน์ กล่าวเปิดประเด็นมาว่าประยุกต์ใช้ได้ไหม คิดคิดวิเคราะห์ได้ไหม อันนั้นคือสิ่งหนึ่งที่ชี้วัดความสำเร็จมากกว่าว่าทำข้อสอบกขคง ผ่าน นะอันนี้ก็เป็นโจทย์ที่ว่าต้องคิดสร้างสรรค์จบออกไปทำงานได้เลย นะนี้ก็ขอจบนะเพราะว่าใช้เวลาพอสมควรขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะอาจารย์เทอดศักดิ์อาจารย์เสนอแนวคิดดีๆมากมายสมกับเป็นอาจารย์หนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงนะคะ ถ้าหากว่าทำได้ตามแนวทางที่อาจารย์เสนอสิบประการนี่การศึกษาไทยคงติดปีกแน่นอนอาจจะติดจรวดด้วยนะคะไม่ใช่ติดปีก